ที่ใส่กะง่ายๆครับ เกาะ เกาะเบ็ดใส่กับเสือกนี่ใส่กับเสือก ข้างเหยื่อนี่เขากะย่อนลงเลยครับ โอ้บุกไงครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับมาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ เมื่อนี้พามาใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลครับผม โอ้ผู้ใดโทรมาเด้ เดี๋ยวรับโทรศัพท์อยู่นะครับ <laughs> พามาใส่เบ็ดปลาไหลครับ กำลังสิเปิดคลิป เพิ่นมีคนโทรมา แจ็คว่าแนวใดบุครับ เนี่ยที่ใส่มื้อนี้ หมูครับผม ใส่เนื้อหมู นี่ครับซอยมาเป็นตอนหน่อยๆยาวๆ เฮ็ดคือขี่กระเดือนครับผม เบ็ดเบ็ดโฟมครับใส่เบ็ดโฟม เบ็ดที่ใส่นี่ผมใส่เบอร์น้อยนะครับเบอร์เบอร์แปดพ่อ คือกาวาให้มันกินแล้วกลืนลงคอเลย อันนั้นได้ตัวแน่นอนครับ จะใส่เบ็ดตัวนี้เกาะครับ ลดปัญหาโฟมหายครับบางที่เอียนใหญ่กิน ดึงโฟมหายไปเลยอันนี้เขาเอาเบ็ดตัวนี้กอไว้ครับ กอไว้เพื่อที่จะมันก็ยังเหลือขั้นอยู่ถึงถึงจะดึงโฟมหายไปแล้วแต่ว่าขั้นยังเห็น เขาก็ได้ตามหาได้ง่ายครับ วิธีใส่กะง่ายๆครับ เกาะ เกาะเบ็ดใส่กับเสือกนี่ใส่กับเสือก ทางเหยื่อนี่เขาก็ย่อนลงเลยครับ ปับ ย่อนลงแล้วก็ใส่ปัก นี่ครับ ปักทิ้งไว้ประมาณนี้พยายามที่เดียวมือเต่าครับผม ใส่เนื้อหมูนี่คือเน้นปลาไหลครับปลาอื่นจะบ่มาบ่มากินเลยครับคือมากินกันหน่อย ส่วนมากก็เน้นๆปลาไหลครับ ครับผม ถ้ารุ่นเบิ้งมือเศร้าถามมายามลงกันครับ ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ เบ็ดนี่อันนี้ผมถือมาสามสิบหลังครับบ่เบิดครับเหลืออยู่สองหลัง น่าจะประมาณยี่สิบแปดหลังครับที่ใส่ไว้เบ็ดโฟมครับเบ็ดปลาไหล <laughs> ต้องมาลุ้นเบิงมือนเสาว่าสิหมานบ่เนี่ยเนื้อหมูครับผม โอ้ส่วนที่ใส่แล้วครับเมื่อแรกเลย นานๆออกไม้เทื่อนึงครับผม <laughs> โอ้โดดแล้วนะครับบ่ได้ออกไม้เลยตั้งแต่แขนเจ็บตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ครับ แต่ว่าก็เอ้าลองมาเบิ่งครับผมเพื่อได้ไปอยู่ไปกินให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ไปถามบรรลุกันเบิ่งมื้อเช้าแห่เพื่อมันครับเพื่อมัน สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับพามายามเบ็ดมากูเบ็ดปลาไหลครับข้ามบรรลุนเบิ่งว่าสิหมานบ่เบ็ดเกือบเกือบสามสิบหลังครับใส่ไว้เมื่อวานนี่นี่ครับไม้ปลายางโหกครับ ข้ามบรรลุนเบิ่งครับสิหมานบ่ ประเดิมหลังแรกอยู่แถวๆนี่แหละ ประเดิมหลังแรกนี่โฟมยังยังอยู่คือเก่า โฟมว่างเทะเลอยู่เดี๋ยวลองตั้งกล่องก่อน เพื่อ เพื่อมันดึงไปบ่ไกลครับ โอ้ บ่มีแนวกินครับผมประเดิมหลังแรก <laughs> บ่มีหยังครับนี่ ว่างเปล่า หลังนี้ทรงมีอาการครับมาลุ้นครับสีมานบ่ โอ้ รุดครับหลังนี้ยำต้องมาเมื่อย ดึงไปต้องไกลครับรุดครับ หลังนี้โฟมหายครับผมแต่เบ็ดเขายังอยู่ มีโอกาสครับผมหลังนี้โฟมหายเลย โอ้บกไงครับผม สมกับดึง สมกับดึงโฟมหายอยู่ครับเบิ้งครับ โอ้แต้มแรกมาแล้วครับผมบกไงครับผม ดึงโฟมหายเลย อ้าวครับผมมามาแล้วครับมามาแล้ว หลังนี้ก็โฟมหายครับผมมารุ่นครับที่ได้ตืมบ่ ครับผม แต้มสองมาแล้วครับ ใส่อาจจะบ่ใหญ่ไปไรครับผมนี่ครับ ถือว่ามีแต้มสองแต่ว่าผมแนมไปครับผมมีโอกาสเลี่ยงหลังครับ นี่ หลังอยู่ข้างกันโฟมก็หายเดี๋ยวเข้าไปเบื้องหลังนั่นนะครับ โอ้เบ็ดขั้นหายไปเลยวะ นี่ครับเบ็ดขั้นเดี๋ยวเข้าไปเบื้องหลังข้างๆกันพร้อมครับ เดี๋ยวไปเบื้องหลังข้างๆกันครับ โฟมหายกันครับหลังนี่ โอ้ไปได้บ่วะคือ ยางยากครับ นี่ครับหลังนี้โฟมกระจม มีโอกาสรุ่นติดเลี่ยงหลังครับ นี่เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เอาขึ้นมาไงแต่ หลุดเลย โอ้ยว่าหลุดเหรอ โอ้ หลุดครับผม โอ้เสียดายเลยวะหลังนี้ ดึงเบ็ดจมไปเลย หลุด โอ้หลุดครับผมหลังนี้โอ้ยว่าจะได้เลี้ยงหลังเนี่ยวะ ครับพี่น้องผม โอ้นานๆออกไม้ที่ครับผมโมหมานเลยเบ็ดเกือบสามสิบหลังครับออกมาวัดเบ็ดโฟม นี่ครับสองแต้มครับ มีแต้มใหญ่ตัวหนึ่ง ไข่แน่ได้ตัวใหญ่ครับผมคันแม่นได้ตัวน้อยๆซ้ำนี่สองตัวนี้เรียบร้อยเลยครับอันนี้ได้แต้มใหญ่แน่ครับก็ได้ไป จัดเมนูให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปครับผมกลับบ้านครับไปจัดเมนูจัดเมนูกินแซ่บๆดีกว่าครับ ครับพี่น้องผม ผลงานสองตัวครับผม ต้องบอกว่าบ่ค่อยมันปานใดครับเดี๋ยวเราสิเอามาจัดเมนู นี่เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนี่ก็โอ้ผัดเผ็ดนี่จวดจัดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ซับเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็จัดเมนูกันดีกว่า ผัดพริกแกงหอมๆแล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาไหลครับผม จอดน้ำซอสใส่ห่อจักหน่อยครับผม ซอสหอยผงชูรสรสดีใส่เข้าไปครับ ปลาไหลซุกก็ตามด้วยผักครับผมใบกะเพราพริกแดงใบมะกรูดแล้วก็นี่ครับบักเขือบักเขือพ่วง หรือว่าบักแข้งครับใส่เข้าไปเลยมื้อนี้บ่มีใบ ไอ้ยังก็มื้อนี้บ่มีกระชายครับไอ้พริกไทยอ่อนครับผมใส่เข้าไป ผักเข้าสุกแล้วเดี๋ยวปรุงแล้วก็ตักไปอยู่ไปกินน้ำกันครับ ครับพี่น้องผม กินข้าวน้ำกันครับนี่ครับผมผัดปลาไหลกู้สองโตจานบักใหญ่ครับ มาครับมากินน้ำกันครับ มื้อนี้บ่มีน้ำรองคอนะครับเด้อเพราะว่าเดี๋ยวขอรักษาแขนให้อาการดีขึ้นกว่านี้จักหน่อยก่อนครับผมช่วงนี้ก็เอากินนี่นะครับผมกินซ้ำนี้ไปก่อน ไม่ได้ออกไม้โดนรู้สึกว่า ฝีมือจะตกครับผม บาสไฟเบ็ดตั้งเกือบสามสิบลังครับ ได้เอียนสองตัว ใครเนี่ยครับได้ตัวใหญ่คันแม่นได้ตัวน้อยๆซ้ำกันนั้นโอ้ยเรียบร้อยครับผม <laughs> บ่พอผัดแท้ๆโอ้อันนี้ได้สองตัว มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยโอ้ผัดเต็มจานเลยครับ มาครับมากินน้ำกันครับ มื้อนี้ผัดแบบบ้านๆครับผมบ่มีกระชายบ่มีพริกไทยอ่อน <laughs> นี่ครับผมจัด บักแข้งครับผมบักเขือพ่วงใส่แทน มาครับมาเฮ้น้ำกันครับผมแซ่บๆครับ ไปที่ยังบ่ทันได้กินข้าวมาเลยครับเด้อเฮ้กินน้ำกันครับผมผัดเผ็ดปลาไหลครับแซ่บๆครับ ใส่บักแข้งหรือว่าบักเขือพ่วงนี่ก็โอ้เขาทายเลยครับแซ่บอีกแบบนึงครับผม อาการแขนผมดีขึ้นจักหน่อยแล้วครับ ต่อไปนี้อาจจะมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งหลายขึ้นครับ แต่ว่าก็ยังบ่เต็มบ่เต็มร้อยครับ ก็จะใครแน่เก่าๆครับ มีคลิปให้เบิ่งหลายขึ้นอยู่ดอก มาครับมาแห่ครับผมกินน้ำกันครับ เมนูนี้ต้องบอกว่า กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ กระแซบครับผม <laughs> แต่ช่วงนี้กับแกล้มบ่ได้ครับผม กินกับข้าวไปก่อน เดี๋ยวแขนหายดียังกับแกล้มครับ ครับพี่น้องผมจังใดขอตัวจัดการเฮ้ผัดปลาไหลจานนี้เห็นเบิดกันครับ มาคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไป้า